สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ๆสี่ทุ่มครับ พรุ่งนี้อสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ ก็เป็นค่าบริการของเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ที่เราปฏิบัติงานไปแล้ว พรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด โอนเข้าบัญชีธกสให้กับพี่น้องอสม สองพัน บาทนะครับขณะนี้ใกล้ๆสี่ทุ่ม สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด คำว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็นี่แหละครับ เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ละไป เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ ค่าบริการก็โอนเข้าบัญชีธกส เสร็จแล้วก็มีการหัก ฌกส อสม ก็หัก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ ไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ราย นะครับ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้แหละครับ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อน ค้างกี่เดือนก็หักเพิ่มขึ้นมาอีกตามยอดที่ค้างนะครับ ถ้ามีการหักหลายยอด ใครโดนหักหลายยอดก็แสดงว่าค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ ใครโดนหักเพียงยอดนี้ยอดเดียว สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ก็คือเขาหักเฉพาะของงวดนี้ ไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด รายนะครับ ใครที่เงินไม่พอหัก คิดว่าเงินไม่พอหัก โดยเฉพาะคู่สมรสอสมนะครับ ยังฝากเงินเข้าทันนะครับ ฝากเงินเข้าบัญชีธกสเนี่ยภายในไม่เกินหกทุ่มวันนี้ โดยใช้แอปนะ ใครที่มีแอปธนาคารหรือมีเพื่อนบ้านมีแอปธนาคารหรือญาติมีแอปธนาคารโอนเข้าบัญชีธกสให้ ให้มีเงินเกิน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์เข้าไว้ก็จะพอหักนะครับ กรณีไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ กรณีค้างจ่ายเดือนก่อนด้วยก็ ฝากเข้าไปให้พอหัก ฝากก่อนหกทุ่มวันนี้ยังทันนะครับ วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ หลังหกทุ่มไปแล้วไม่น่าจะทันนะครับ เพราะว่าเขาจะเริ่มโอเริ่มมีการโอนค่าบริการและเริ่มมีการหักตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องค่าบริการอสม ที่จะรับในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด มีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้ หนึ่งแสน สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่ออสม อสส นะครับ ฟังข่าวครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด สมาคมฌกส อสม แห่งประเทศไทยจะจัดประชุมระบบ Zoom Meeting ประชุมออนไลน์ โดยเขาจะประชุมร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดนั้นเป็นศูนย์ประสานงานสมาคมฌกส อสม แห่งประเทศไทยระดับจังหวัด ทีนี้สิ่งที่เขาจะประชุมกันก็คือ สมาคมจะชี้แจงแนวทาง วิธีการ ออกหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกฌกส อสม และรับรอง ผู้รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิก นี่แหละครับ เมื่อประชุมชี้แจงประเด็นนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังผ่านการประชุมพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด สิบโมงเช้าเขาจะประชุมกัน หลังผ่านการประชุมเสร็จ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ ในฐานะศูนย์ประสานงาน ของสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเป็นศูนย์ประสานงานระดับจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาก็จะมีหน้าที่ออกหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทย และรับรอง รายชื่อ ผู้มีสิทธิ์รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ของสมาชิก รับรองให้พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสม เอกสารนี้พี่น้องก็จะนำไปยื่นขอกู้กับธกสต่อไป ซึ่งเมื่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดผ่านการประชุมออนไลน์พรุ่งนี้ กับสมาคมชกสอสมแล้วนะครับ ก็คาดว่าสัปดาห์หน้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็คงจะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอไปยังรพสตทุกแห่งแต่ละจังหวัดเขาคงจะทำแบบคล้ายๆกันนี่แหละครับ แจ้งไปเพื่อนัดหมายให้พี่น้องอสมที่ประสงค์จะขอกู้ ธกส หนึ่งแสนบาทนี่แหละ ไปขอหนังสือ รับรองการเป็นสมาชิกชกสอสมและรับรอง สมาชิกและรับรองผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิกนี่ แต่ละจังหวัดเขาจะเริ่มให้พี่น้องอสมไปขอหนังสือรับรองนี้ได้เมื่อไหร่เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้าคงก็คงจะประชาสัมพันธ์ นะครับ หลังเขาหลังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาประชุมร่วมออนไลน์กับสมาคมแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับสัปดาห์หน้าก็คงจะแจ้งข่าวไปยังพื้นที่ให้พี่น้องอสมได้รับรู้รับทราบนะครับโดยหน่วยงานหลักๆก็คือรพสตเขาคงจะรับทราบข่าวและก็ไปบอกพี่น้องอสมพี่น้องอสมท่านใดที่ประสงค์จะกู้ก็ต้องไปขอหนังสือรับรองจากจังหวัด หนังสือรับรองนี้จะเป็นเอกสารประกอบการยื่นคำขอกู้นะครับ ส่วนเอกสาร ที่จะยื่นคำขอกู้นั้นมีอะไรบ้างต้องรอฟังข่าวจากธกสนะครับเพราะว่าตอนนี้ธกสยังไม่แจ้งข่าวออกมาเลย ก็คาดว่าจะแจ้งสัปดาห์หน้านี่แหละครับเกี่ยวกับหลักฐานการยื่นขอกู้น่าจะมีอะไรบ้างทำนองนี้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆจะมีแน่นอนก็คือหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกชกสอสมที่จังหวัดออกให้นี่แหละนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ มันก็คงจะเหมือนกันกับกู้ สองหมื่น ห้าหมื่น นี่แหละ พี่น้องเคยยื่นเอกสารอะไร ในการส่งคำขอกู้นั่น น่าจะเป็นเอกสารเดียวกันนี่แหละเช่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ขอกู้สำเนาทะเบียนบ้านผู้ขอกู้สำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสผู้ขอกู้สำเนาบัตร สมาร์ทการ์ดบัตรที่เป็นบัตร เอ ที เอ็ม กดเงินค่าบริการอสมนั่นแหละ คาดว่าจะเป็นทำนองนี้นะครับ แล้วก็ร่วมกับหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยและรับรอง ผู้รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิกหนังสือตัวนี้สำคัญมากก็ต้องแนบประกอบไปด้วย นะครับ ก็จะ เอาไปยื่นธกส ซึ่งธกสจะเปิดให้ขอกู้กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับส่วนวันที่เท่าไหร่ ที่จะเริ่มให้ไปยื่นเอกสารขอกู้ พี่น้องอสมจะยื่นขอกู้ได้เมื่อไหร่ณธกสที่สาขาตัวเองที่รับค่าบริการนั่นแหละครับ ก็ต้องรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการจากธกสอีกครั้ง แต่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขา เคยได้ประสานงานกับธกสไปแล้วธกสตอบนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าเริ่มให้ติดต่อขอกู้ได้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ส่วนธกสจะให้ติดต่อขอกู้ได้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ตามที่ธกสเขาเคยพูดกับรัฐมนตรีไว้แล้วหรือเปล่านั้นนะครับ ก็ต้องรอฟังข่าวสัปดาห์ที่จะถึงนี่แหละครับสัปดาห์ที่จะมาถึงนี่ธกสเขาจะแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้เกี่ยวกับข่าวเพิ่มเติมกู้ หนึ่งแสน สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น อสมสสก็แจ้งให้ทราบว่า พี่น้องอสมจะต้องได้ไปขอหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกฌกสอสมและรับรอง รายชื่อผู้รับเงินสงเคราะห์ของสมาชิกจากจังหวัดนะครับจังหวัดจะออกให้ เพื่อประกอบเป็นเอกสารประกอบคำขอกู้ต่อไป ส่วนกู้ได้เมื่อไหร่ ไวๆนี้ครับธกสจะแจ้งอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้หรือถ้าเขาไม่แจ้งพรุ่งนี้ก็จะเป็นสัปดาห์หน้าแจ้งรายละเอียด วันที่ที่ให้ยื่นขอกู้ได้เอกสารคำขอกู้มีอะไรบ้าง เมื่อกู้ไปแล้ว หนึ่งแสน บาท ชำระงวดเดือนละกี่บาท ชำระกี่เดือนจึงหมดหนี้นะครับเพราะว่าเขาจะให้คืนทั้งต้นทั้งดอกนะครับ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้ ก็ ธกสเขาจะแจ้งไวๆนี้เราก็ติดตามข่าวอยู่ทุกวันนะครับถ้าธกสเขาแจ้งเมื่อไหร่เราก็จะมาทำคลิปแจ้งรายละเอียดเสริมอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนพี่น้องอสมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากธกสได้สามช่องทางสี่ช่องทางด้วยซ้ำไปนะครับ ช่องทางที่หนึ่ง Facebook ธกส บี เอ ซี Thailand นะครับช่องทางที่สอง Facebook ธกสบริการด้วยใจ ช่องทางที่สาม ไลน์ ใครที่ทำ ทำเรื่องกับ ไลน์ธกสนั่นแหละใครที่ทำเรื่องแจ้งเตือนรับเงินเอ่อเงินเข้าเงินออกจากบัญชีธกสผ่าน ไลน์นั่น ไลน์นี้เขาก็แจ้งรายละเอียด เงินกู้แสนของของอสมด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่สี่คือเว็บไซต์สมาคมฌกสอสมนะครับ ส่วนช่องทางที่ห้า ก็ช่องโชคดีดอนยูทูบนี่แหละครับถ้าธกสเขาแจ้งข่าวรายละเอียดเมื่อไหร่แล้วก็แจ้งทันทีตามนั้นเลยต่อจากนั้นไม่นานเราก็จะแจ้งเลยนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนวันนี้สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดก็ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปนี้ครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ